สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไมกี้เก้าดาวนะครับ ซึ่งผมตั้งใจขึ้นเป็นเก้าดาวนะ การจะขึ้น Ranger เป็นเก้าดาวนะครับ เบื้องต้นนะต้องดูก่อนว่า Ranger นะครับมีความสามารถเก้าดาวที่รองรับหรือเปล่า ถ้ามีความสามารถเก้าดาวรองรับที่ดีนะอ่าเช่นเป็น combo อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็น่าขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจใช้ Hyper Max ก็ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นเป็นเก้าดาวเนี่ยอ่า Ranger แร่ธาตุบางตัวมันใช้เยอะจนแบกนะครับอ่าไม่มีเกียร์รองรับก็ไม่ดีนะ แล้วก็ปล่อยตัวก็จะช้าลงนะครับอ่ะซึ่ง ไอ ดี สามผมขึ้นหมดเลยนะ เพราะว่าทุกตัวนะครับก็มีความสามารถที่ค่อนข้างจะรองรับมีลูเดียสนั่นแหละที่จริงๆเนี่ยไม่ต้องขึ้นก็ได้นะอ่าหรือถ้าเกิดจะขึ้นก็แนะนำเป็นฟื้นพลังแต่ผมไม่ได้ฟื้นพลังไงก็เลยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอ่ะซึ่งนะไมกี้ผมตั้งใจเลยนะครับว่าจะเอาพีชีพสองเพราะว่ามี combo นะครับกับบากิอ่านะครับแล้วก็ตัวของอ่าบาวอัศวินนี่ครับตั้งใจมา combo เลยครับซึ่ง combo นี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ควรมองข้ามนะคือมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ Ranger ครับเมื่อสู้ก็ปล่อยตัวมาสู้ตามปกตินั่นแหละแต่พอศัตรูซัดพีชีพสองตายนะครับบอกเลยนะครับว่าพีชีพสองเนี่ยถ้าสมมติ Ranger เราแบบเฮ้ยปล่อยตัวออกมาเยอะมากมันอาจจะกวาดศัตรูเนี่ยตายตามไปด้วยจำนวนมากอยู่เหมือนกันนะซึ่งมันได้ทั้งภาคพื้นแล้วก็ตัวบินด้วยนะ พี สิบสองนะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น combo ที่สามารถที่จะพลิกเกมได้อยู่เหมือนกันอันเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่าไมกี้อ่ากับ combo พี สิบสองงานใช้งานจะเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate แล้วนะอ่าคู่เทพเกียร์นะครับใครพร้อมก็ไปจัดนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากสู้กับตู้กาชาเป็นผู้เล่นเก่าไม่มี ไอ ดี เล่นและอยากจะได้ ไอ ดี แบบไปเล่นเลยนะครับก็แนะนำร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม Ranger ร้านนี้นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์ครับไปซื้อได้เลยครับ ไอ ดี สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยครับก็ไปเลือก collabo แสงมืด combo เกียร์ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเป็นจำนวน ไอ ดี ที่เหลือของทางร้านครับอยากได้แบบไหนก็ลองไปดูนะหรืออยากได้แบบไหนเป็นพิเศษอ่ะทักแชทสอบถามไปที่ทางร้านได้เลยนะครับจะขาย ไอ ดี ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ไอ ดี สวยสะอาดราคาร้อนผูกลายจะซื้อจะขาย ไอ ดี เกม Ranger ต้องทาโร่เรนเจอร์นะอ่ะช่วงนี้ระบบการย้าย ไอ ดี มันมีปัญหาเรื่องของระยะเวลานะฉะนั้นเนี่ยซื้อร้านที่ปลอดภัยไว้จะได้แน่นอนอย่างร้านทาโร่เนี่ยจะได้ปลอดภัยนะเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยครับอยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องได้ถึงทาโร่เรนเจอร์เลยนะครับใครพร้อมไปจัดที่ร้านได้เลยนะครับ อ่ะไมกี้นะครับอ่า status สักนิดหนึ่งนะครับปรับพลังโจมตีกายก็ขึ้นมาเกือบล้านสองจริงๆเยอะนะตัวเลขของพลังอ่าสายพลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยสูงมากนักอันนี้ผมถือว่าแบบเฮ้ยก็ก็ได้อยู่เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าเกมแบบปรับอ่าเรื่องของ ค่า damage พิเศษหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าเหมือนจะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะพลังชีวิต สิบเอ็ด ล้านนะครับตำแหน่งยืนเนี่ยจริงๆเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้แต่ Ranger มันเป็นประเภทกระโดดข้ามนะก็หลังโล่งครับหาตัวยืนแทง support อีกตัวหนึ่งก็จะดีนะอ่ะวิ่งค่อนข้างจะไวเลยนะความเร็วในการโจมตีก็กลางๆนะครับอ่าขึ้นเป็นเก้าดาวนะ cooldown Ranger จาก หกจุดห้า hyper max ก็จะเป็น เจ็ด วิอ่านะส่วนแรกธาตุก็เพิ่มขึ้นมานะแต่ว่าตัวเลขประมาณนี้บอกว่าโอเคอยู่สำหรับเดือนนี้นะมันลดแร่เดิมอยู่นะอาจารย์เนี่ยขึ้นเป็นเก้าดาวเดือนนี้ก็จะยังสบายๆอยู่นะครับอ่ะ skill หนึ่งนะครับ อ่า damage นะครับอ่าทะลุนะครับแล้วก็เคลื่อนไปยังศัตรูนะครับส่วนให้ศัตรูรวมตัวกันอันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่า skill จะไม่ได้พ่วงกันทั้งหมดคือเคลื่อนที่กระโดดข้ามเนี่ยมันกระโดดข้ามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำให้ศัตรูรวมกันเนี่ยอันนี้มันขึ้นอยู่กับอ่าค่าเกียร์บางทีใส่โดนแน่นอนเนี่ยโดนก็จะบีบมารวมตัวกันนะซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่าศัตรูเนี่ยมันเหมือนถูกผลักไปยังแนวหลังไกลๆอยู่เหมือนกันนะอ่าซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะโกงอยู่เหมือนกันครับกว้าง สองร้อยห้าสิบ จุด แต่พอใช้จริงเรารู้สึกว่าไอ้เหมือนมันลึกกว่าที่เห็นนะอะ cooldown skill แปด วินะครับส่วน skill buff นะครับก็เป็น buff หน้าป้อมอ่ะ buff ที่ดีเลยนะเกราะเลือด heal เลือดนะครับกว้าง สามร้อยห้าสิบ จุด cooldown skill แปด วินะครับ ความสามารถในเปอร์ร่างโคลนติด ห้าสิบ เปอร์บางช่วงติดดีก็ดีเลยนะครับบางช่วงไม่ดีก็แล้วแต่จังหวะมันเป็นพวกความสามารถสุ่มเนี่ยบางช่วงก็อาจจะดีหรือไม่ดีแล้วแต่ patch เกมนะอ่ะส่วนนะครับนี่ความสามารถที่ผมต้องการเลยนะครับก็คือ P ชีพสองครับ P ชีพสองเนี่ยใช้โหมดอื่นๆไม่ได้นะครับแต่ว่า พี วี พี เนี่ยอาจจะสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยกวาดศัตรูนะหรือบางทีไม่มีตัวการบินไปกวาดตัวบินเนี่ยอ่าเพราะ P ชีพสองนั่นแหละส่วน Guild War ติด หกสิบ เปอร์อ่า Guild War มันปล่อยได้ตัวเดียวนะก็อาจจะไม่ค่อยมีแต่ก็ก็ช่วยได้อยู่นะหลักๆผมเอามาเล่น พี วี พี นะครับถ้าเป็น P ชิปหนึ่งเนี่ยโหมดปกติจะใช้ได้สุ่มติด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า พี วี พี กับ Guild War เนี่ยจะติดแค่ สี่สิบ เปอร์ฉะนั้นเนี่ย P ชิปสองอ่าใช้ พี วี พี จะคุ้มกว่านะอาการใส่เกียร์นะประยุกต์ใช้ตามชอบเลยนะครับอ่ารองเท้าเรียวนาดนะครับกระดิ่งคริสต์มาสนะครับอ่าภาพรวมนะพลังชีวิต สองจุดนะครับ อ่ะหลบเก้าสิบเอ็ดต้านแปดสิบอ่ะก็ไม่ถึงร้อยนะ อ่าบางคนอาจจะบอกว่าแบบไม่มันต้องหลบร้อยต้านร้อยคือเอาจริงๆใครจะไปใส่แบบนั้นได้หมดทุกตัวมันเป็นไปไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการใส่เกียร์เนี่ยก็แค่ประเมินดูนะครับว่าแบบเฮ้ยตัวไหนมันจำเป็นจะต้องหลบร้อยต้านร้อยหรือบางตัวแบบตำแหน่งมันพอได้ก็ประยุกต์ใส่เกียร์ไปนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเติมให้ด้วยก็ได้นะถ้าใครจะมาให้หลบร้อยต้านร้อยตลอดนะก็ดูแล้วกันนะว่าเกียร์ผมใส่ประมาณนี้มันถึกได้แค่ไหนอ่านั่นนี่มาถึงก็ติดโคลนบวกเลยนะครับ อ่าดูแล้วก็นำไปใช้นะครับกระโดดไปหนึ่งที อ่ะอีกตัวหนึ่งไม่กระโดดตาม <laughs> ไม่ติดตามไปด้วยนะนี่อย่างที่บอกครับว่าร่างโคลนก็ไม่ได้ติดเหมือนกันเสมอไปนะครับ อ่าเนี่ยประมาณสี่ทีก็เกือบเกือบหมดหลอดเฮ้ยผมว่ามันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับ damage ของสายพลังนี่สี่ทีเกือบหมดหลอดห้าทีไปเลยนะครับอ่านะแต่ว่าหมดใช้ไม่ได้นะในส่วนของ พี สิบสอง เอามาให้ดูกระโดดกระโดดเฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดีกว่า อ่านี่คือให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าเมื่อไปตีกับ Ranger ครับ มันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะแน่นอนครับตัวที่ทดสอบไปแล้วตอนเทือกสุดท้ายนะ อ่ะก็คือตัวบาวล็อกนั่นเองนะครับอ่าเจอกับบาวล็อกถ้าใส่เกียร์ตึงๆเนี่ยรับ damage ได้อยู่นะเออแล้วไปติดเทือกสุดท้ายของขวางเนี่ยก็ช่วยป่วนได้เยอะครับแต่นี้คือตั้งใจให้ดูนะครับนี่ตายไปแล้วนี่ตายไปแล้วก็ติด พี สิบสอง ไปนะครับ อ่ะทางนั้นก็ร่างโคลนแต่ทางเราร่างโคลนบวกทางนั้นเก้าดาว max อันนี้ให้ดูนะครับว่า นี่ครับคือ ใส่ถึกก็ดีแต่ดูนะรับ damage ตายไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับตายแล้วก็ติด พี ที่สองและเจ็ดสิบสองเปอร์มันเป็น rate ที่ค่อนข้างจะสูงนะอย่างที่บอกนะว่าเฮ้ยมันช่วยได้เยอะนะอ่ามันช่วยได้จริงนะครับในกรณีที่มี combo นะถ้าเป็นตัวเดียวโดดๆเนี่ยอาจจะเห็นผลแบบไม่ได้ชัดเจนมากนักอ่าเห็นผลอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนมากนักนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าบางทีเนี่ยเฮ้ยสู้ๆอยู่กันไป เรื่อยๆอย่างนี้นะพอสมมติแบบเราโดนตีตายแล้วแบบติดพีที่สองกันหมดเลยอะศัตรูคือหายไปเป็นสิบตัวเลยนะครับพลิกเกมได้เลยหรือไม่ก็จากเสียเปรียบกลับมาเป็นสูสีได้อีกครั้งก็ได้อยู่เหมือนกัน อันเนี้ยซึ่งดูนะว่า Ranger เราเอามาเน้นป่วนจริงๆไม่ต้องมี combo ความสามารถก็ได้อย่างที่บอกนะครับว่าเกมบุกเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้ combo ความสามารถก็ได้เราใช้ Ranger ที่สามารถเอาไปชนะศัตรูได้ดีนะครับมาตัวไหนที่แบบว่าช่วยป่วนเยอะๆคือในทีมอะยังไงมันก็ต้องมีตัว damage คือจริงๆอะ Ranger มันจะออกไปเป็นทางเดียวกันหมดไม่ได้ผมก็เข้าใจนะบางคนต้องการตัว damage ตึงๆโหดร้ายครับพอมันไม่ออกมาเนี่ยมันก็มีตำแหน่งอื่นๆออกมาแทน อ่าซึ่งบางคนเขายังต้องการอยู่นะบางคนก็จะไม่ต้องการก็อ่าได้เก็บ ruby ได้เก็บตกกาชาครับอ่านี้เดี๋ยวเจอกับเมกูมินดูอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับอ่าจริงๆเนี่ยผมควรจะใส่เกียร์ปล่อยตัวไว้ให้มันเยอะๆหน่อยให้มันจำนวนตัวเนี่ยออกมาเยอะๆนะครับ อ่าเจอเมกูมินครับเดี๋ยวดูกันว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงคือแพ้นะแพ้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเมกูมินตัวนี้ของผมอ่ะมันค่อนข้างจะโกงมากแต่ที่ต้องการทำให้ดูนะครับก็คือว่า เวลามันซัด damage อาจจะได้ซัดไหมเนี่ยไม่ได้ซัดเลย ไม่ได้ซัดเลย หายเกลี้ยงเลยเลยอ่ะขออีกทีนึงนะครับ อ่าขออีกทีนึงนะคือที่ให้ดูเนี่ยตรงที่ว่า damage เราชนะธาตุนะครับ ขอแค่ตีโดนตีธรรมดานะครับอ่าหรือว่าซัด damage skill เนี่ยมันต้องตายอ่าอย่างน้อยเนี่ยมันต้องตายนะครับมันถึงจะใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่นี้คือเมกูมินคือหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะอ่าอย่างที่รู้กันนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับกระโดดเข้าไปนี่เป็นไงกระโดดเข้าไปเปี้ยงนี่หายนี่มันต้องแบบนี้นะ โดน damage มันต้องตายบ้างนะไม่ใช่ว่ามันจะไม่ตายอะไรเลยนะครับ อ่าแต่ว่าแน่นอนครับพอเราฆ่าศัตรูได้แบบไม่เกลี้ยงสนิทเพราะว่า Ranger มันเก้าดาว max นะ อ่าพอไม่เกลี้ยงสนิทปุ๊บเนี่ยเขาปล่อยมาเราก็โดนหยุดห้าอ่ะนี่โดนหยุดห้าปุ๊บ Ranger ไม่เหลือตัวให้ปล่อยนะอันนี้เป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่า ถ้าสมมติเอาพีชีพสอง อ่านะเอามาช่วยร่วมเล่นเนี่ยอาจจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะไม่ไหวครับ นี่ สุดท้ายนะเมกูมินก็ยังเป็นเมกูมินคือผมว่าตัวมันค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับ อ่าแต่นี้ตั้งใจให้ดูนะว่าแบบเอ้ยมาเจอแบบนี้มันพอจะ ช่วยแบบจุกจิกจุกจิกได้ไหมอ่ะ damage ก็ได้ละแต่สุดท้ายด้วยร่างของ Ranger นะที่มีความแตกต่างกันเอ่อพอสมควรนะครับ อ่าแต่เดี๋ยวให้ดูนะคืออย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกตัวนะคือบางตัวเนี่ย เราก็สู้เขาได้ดิเกียร์โหดๆนะครับเก้าดาว max อ่า Ranger มันก็มีรายละเอียดอยู่เหมือนกันครับ อ่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเมกูมินนี่จะไปเล่นทีมแล้วแบบว่าโหมันจะแบบว่าเก่งค้ำฟ้าอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเล่นหลายตัวครับก็ต้องมีตัวมาช่วยดูบ้างนะครับอ่ะธาตุเดียวกันอ่ะแต่ทางเราเนี่ย เก้าดาวร้อยหกสิบอ่ะทางนั้นเก้าดาว max นะครับอันนี้กระโดดไป damage ลดไปครึ่งหนึ่ง อ่ะ damage ลดไปครึ่งหนึ่งนะ โอ้โหส่วนเขาซัดเราหายอยู่เหมือนกันคือแบบนี้เห็นได้ชัดอยู่เหมือนกันนะโดยปกติเนี่ยตัวเรมเนี่ยจะแบบว่า damage เขาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นหนักโฮกอะไรมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยไมกี้เอาตรงๆนะก็ไม่ได้ถึงขั้นถึก over อะไรขนาดนั้น อ่าฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะประยุกต์เกียร์ก็ได้นะครับเอาตามชอบนะเอาตามชอบนะครับอ่ะอย่างนี้เราเห็นแล้วว่า เล่นเดี่ยว <laughs> ไม่ไหวเล่นเดี่ยวไม่ไหวนะพีที่สองต้องเอาไปเล่นเป็นทีมอ่ะแล้วผมตั้งใจทำแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไมกี้นะถ้าจะให้ถึกตึงๆเลยเนี่ยเกียร์จะต้อง อ่าหลบร้อยต้านร้อยอ่ะเราต้องให้มันถึงนะครับถ้าไม่ถึงมันก็มีผลอยู่เหมือนกันนะอย่างนี้ผมเห็นแล้วว่าเกียร์ผมไม่ถึงอ่าเราต้องการใช้แบบนี้หรือเดี๋ยวค่อยไปปรับภายหลังนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า Ranger เนี่ยเราสามารถที่จะทดสอบนะครับแล้วก็ อ่านำไปลองใช้กันได้ได้นะครับว่าแบบจะใช้เป็นแบบไหน อ่าเดี๋ยวผมจัดเป็นทีมนี้แล้วกันนะเพื่อเจอตัวบินนะครับอ่าผมจัดทีมเอาไว้สองทีมนะ อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ามีบินจริงๆด้วย เออนะมีบินเราก็ต้องเอาการบินมาช่วยสักนิดหนึ่งนะครับไอดีนี้คือ Ranger แบบมันเริ่มล้นทีมแล้วสงสารอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าแบบบางตัวหลุดทีมก็ไม่ควรจะหลุดทีมนะ อ่ะสังเกตดูนี่ดูข้างหน้าครับ พีชีพสองนี่นี่พีชีพสองนี่อย่างที่บอกนะครับว่าเฮ้ยมันมันบางทีเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรครับคือเกมอ่ะเขาทำแบบทิศทางออกมาให้มันหลากหลายแล้วก็ตามลีกของเราด้วยนะ อ่าซึ่งบางทีลีกสูงๆเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าแบบลีกสูงเขาเป็นแบบตัวเก้าดาว max เกียร์แบบปล่อยตัวไวๆนะมันก็คือกำจัดศัตรูโดยไกลๆนะครับโดยไม่ต้องใช้ damage อ่ะ อ่ะป้อมจะแตกก่อนไหม อ่ะเดี๋ยวดู พี สิบสอง คือถ้า พี สิบสอง เนี่ยส่วนใหญ่เวลาติดเนี่ยผมสังเกตว่ามันจะติดไปข้างหน้านะคือไม่ค่อยเห็นมันติดย้อนไปข้างหลังนะครับซึ่งถ้าเกิดบินไปอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่แน่ใจอ่ะใครเห็นมาบอกกันนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติแบบ Ranger พี สิบสอง เนี่ยมันไปกองกันอยู่ข้างหน้านะครับแล้วแบบไอตัวบินเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง มันสามารถติดถอยไกลๆได้ไหมเหมือนเคยเห็นว่าถ้าระยะมันแบบว่าไม่ได้ไกลมากเนี่ยมันย้อนย้อนไปโดนตัวบินข้างบนได้นะ เออนะครับ มาลองเจอทีมนี้บินดุมาลองดูกันสักนิดนึงครับ อ่าเพราะว่าเรามีคอมโบ พี ชีพสองครับคือเพื่อที่จะให้ดูว่าเฮ้ยมันเหมาไปติดตัวอะไรได้บ้าง คือบางทีมันมีผลนะแบบสมมุติว่าบินเหลืออยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันกำลังจะเคาะป้อมเราแตกอ่า พีชีพสองครับเฉียวไปใส่ตัวบินสักนิดนึง อ่าภาคพื้นก็สู้กันต่อนะครับ อ่าให้ดูกันนะครับ พี ยี่สิบสองนะก็จะเป็นวิญญาณขาวๆนะครับอ่ะข้างบนก็พีชีพเหมือนกันอ่ะผมเห็นเหมือนกันนะ ไอตัวบินได้พีชีพ น่าจะใช่ เพราะว่าข้างบนมันก็บินมาแล้วก็ตายลงมาใส่ข้างล่าง อ่ะส่วนข้างล่างเห็นด้วยดับสังเกตกันดูนะครับแต่สังเกตกันเอานะ ของผม พี ยี่สิบสองมีถึงสามตัวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะอันนี้คือตั้งใจปล่อยเลยนะครับว่าถ้าสมมติข้างล่างเราตายเออข้างบนมันข้างบนโยนพีชีพลงมาเอออ่ะส่วนข้างล่างดูดิโยนขึ้นไปได้ไหม อ่ะมันโยนใส่เราอย่างเดียวเลยมันโยนใส่เราอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเป็นตัวบินเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำพีชีพ ผมแนะนำเป็นเทือกสุดท้ายดีกว่านะแต่ว่าความสามารถเลือกกันไม่ได้ครับจริงๆนะความสามารถเก้าดาวนะครับ อันนี้เราเห็นนะ เราเห็นข้างบนนะแต่ว่าจำนวนตัวมันไม่เยอะนะครับ อ่าบินดูนะครับถ้าภาคพื้นเราแข็งแกร่งพอนะ เราสามารถที่จะสู้เขาได้นะครับ อ่านี่บินพีชีพสอง อ่าตามนั้นครับเห็นชัดเจนเลยครับแต่ทำไมผมรู้สึกว่า ไอตัวบินข้างบนมันโยนลงมามันเป็นสีดำๆทำไมของเราเหมือนมันไปติดเป็นสีขาวๆอะความสามารถเดียวกันนะอ่ะลองดูนิดนึงหรือว่าจริงๆมันเหมือนกันหรือตาผมมันไม่ดีแล้ว คือผมเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเวลาติด พี ยี่สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นควันขาวๆพุ่งไปนะ แต่เมื่อกี้เหมือนตัวข้างบนเนี่ยมันจะเป็น ตัวสีดำๆนะครับ อ่ะตั้งว่าแบบนี้ โอ้โหบินตึงจริงๆ ตึงจริงๆ อ่าดูซิเอาอยู่ไหมจังหวะแบบนี้ หรือว่าจะต้องพัดทิ้งพัดขว้างนะครับ พัดไปทำลายกลุ่มก่อนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ เออทั้งกันบินทั้งควันนะได้หมดเลยนะครับ อ่ะอย่างที่บอกนะคือหลายคนจะแบบยึดติดจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันต้อง combo นะครับคือก็รู้แหละว่า combo มันดีกว่าจริงๆครับในแง่ของเกมตั้งรับนะอ่าเราเองก็ยอมรับครับเพราะว่าอ่าเกมตั้งรับส่วนใหญ่เนี่ย ทีมไหนที่ combo ชัดเจนอ่า combo โหดๆบวกกับตัว Ranger พื้นฐานมันใช้ดีมากๆเนี่ยแน่นอนครับเกมตั้งรับมันค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเกมบุกมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอ่าเกมบุกคืออย่างที่บอกนะว่าเดิม ไอ ดี นี้เนี่ยผมใช้ บอส ซี โอ บอส ซี โอ ผมเอาจริงๆก็ถือว่าก็พลิกเกมได้อยู่นะ อ่าแต่ว่าพอได้ตัวไมกี้มาเนี่ยก็เปลี่ยนอ่ะก็เปลี่ยนลองเปลี่ยนดูนะครับ นี่ดูนะครับมันข้ามไปนู่นเลยนะนี่ครับคือผมปรับเกียร์เลยใส่เกียร์กระจอกงอกง่อยไปไม่เป็นไร อ่าอาศัยว่าตายไปก็ติดพีชีพสอง นี่แล้วยิ่งเป็นโคลนบวกด้วยนะ อ่ะดูสิเราต้องตายให้เขาเห็นบ้างอันนี้ผมตั้งใจให้ตายเลยนะ นี่นี่เอ้ยเนี่ยมันเป็นสีขาวๆจริงๆนะมันเหมือนเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นวิญญาณสีขาวทำไมวิญญาณเราเป็นสีขาววะไอตัวบินตัวนั้นวิญญาณมันเป็นสีดำๆนะ เอองงอยู่เหมือนกันครับ อ่ะเกมนี้แพ้ไม่เป็นไรครับตั้งใจให้ดูพีชีพนะครับตั้งใจให้ดูว่าเฮ้ยจังหวะแบบเนี้ย อ่ะเมื่อกี้เหมือนจะเสียเปรียบแล้วนะ อ่าพอพัดไปนะครับบวกกับ combo ครับนี่นี่นี่เห็นครับติดอยู่ทุกทุกทั่วระแหงทั่วทุกระแหงเลยครับ ข้างหน้าตรงกลางได้หมดอ่าเพราะว่าข้างหน้ามีทั้ง อ่าบราวสวินครับแล้วก็ตัวของไมกี้ใหม่นะครับ หรือจะเรียกไมกี้น้ำก็ได้นะ คือคือด้วยความที่ว่าไมกี้เก่าอ่ะไมกี้ไม้อ่ะมันมันยังมันยังถือว่ายังใช้ดีมากๆเวลาคนถามเข้ามาใช้คำว่าไมกี้ผมก็จะไม่รู้ละ ไมกี้เก่าไมกี้ใหม่เออนะ อ่ะโอเคครับนี่ อ่าบอกเลยนะฉะนั้นเนี่ย คนเล่นกันใหม่ๆหรือแบบเล่นกันแบบไม่กี่เดือนนะผมบอกเลยนะครับว่าบางทีลีกเรายังไม่สูงมากนักนะครับเราอาจจะไม่ต้องแบบถ้าแบบไม่ได้เติมกระจุยกระจายครับหรือว่ามาไม่ทัน Ranger ตัวนั้นๆนะบางทีก็ไม่ต้องไปขวนขวายนะครับเราก็พยายามลองคิดดูนะครับว่าแบบเฮ้ยทีมที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะประยุกต์เป็นทาง combo เลยบ้างเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเลือกไม่ได้ครับเช่นแบบขึ้นเก้าดาวนะครับความสามารถเนี่ยมันอาจจะแบบเฮ้ยเราต้องการจะได้ combo แร่นืดอ่าหรือว่าเป็นหยุดห้าครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้นะมันอาจจะมาตกอ่าพีชีพแบบนี้นะครับ อ่าแล้วยิ่งมีหลายๆตัวเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันก็ช่วยได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเกมนี้ อ่ะแต่ปล่อยตัวเริ่มจะตึงแล้วอ่ะไปก่อนไปก่อน พัดมาพัดมาเพื่อน อ่ะไม่พัดด้วย จึ๊บ อ่ะอัดเขาได้บ้างไหม โอเคอ่ะดามง damage นะครับพวกพีชงพีชีพนะครับ แช่ผมหน่อยพี่แช่ผมหน่อย แช่ผมหน่อยโอ้ไม่ไหวอ่ะรอบนี้ เริ่มเกมมาก็เห็นเลยนะครับว่า ศัตรูปล่อยตัวมาพึบเลยอ่ะจังหวะนี้เราต้องดูแล้วสิ พีชงพีชีพครับ ช่วยพลิกเกมได้บ้างไหม บินอ่ะป้อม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 แตกป้อมตะแตกหรือว่าป้อมไม่แตกอันนี้ดูโอ้โหเป็นไงแล้วไมกี้ข้ามไปนู่นเลยนะ คือถ้าเกิดใครแบบมีอัลเบโดนะครับมีเอเรนนะครับคือผมว่าก็ลองใช้คู่กันก็ได้นะในกรณีที่แบบว่าไอ้ทีมมันยังพอมีตำแหน่งที่ว่างครับเราดูนี่พลิกเกมได้เฉยเลยนะอ่าทั้ง damage ทั้งกระโดดข้ามครับทั้งพีชีพโอ้พลิกล็อกเฉยเลยครับ นี่อย่างที่บอกครับหลายๆเกมเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับว่าเฮ้ยรวมๆกันนะคือไม่ได้เน้นว่าแบบจะต้องพีชีพอย่างเดียวนะแต่เราทำให้ดูนะครับว่า ไอ ดี นี้คือผมว่าเป็น ไอ ดี เดียวที่มันมี combo พีชีพสองอยู่ สองสาม ตัวเดิมอยู่แล้วเนี่ยอ่าเดิมจริงๆเนี่ย อันเนี้ยผมอ่าเป็นพีชีพสองเหมือนกันแต่ว่าตั้งใจเปลี่ยนเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยผมจะเล่นเป็นทาง combo แร่หนืดอ่าก็เลยเพิ่งเปลี่ยนกลับมานะครับเดิมเนี่ยใช้อยู่เนี่ยมันก็เห็นเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยบางทีมันพลิกเกมได้แบบงงๆอยู่เหมือนกันอย่างรอบเมื่อกี้ก็เห็นเลยนะครับว่าอ่ะทั้งดามง damage อ่ะซึ่งแน่นอนครับไอดีนี้ผมมีอ่าเบลล็อกกับไก่ทองซึ่งซึ่งเป้าหมาย ไอ ดี เนี้ยแบบโคตรจะชัดเจนเลยนะครับว่าตัวที่จะทำเก้าดาว max ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวดูเดือนหน้าก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าดูก่อนว่า Ranger ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยตัดสินใจว่าจะทำตัวไหนเก้าดาว max ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่เข้าแก๊ปนะมันไม่เข้าทางที่เราต้องการเนี่ยผมก็จะมาปั้นตัวเนี้ยเก้าดาว max อ่าแล้วก็ไปต่อนะซึ่งตัวต่อไปก็ไม่แน่ก็จะมาเป็นทางนี้ก็ได้ซึ่งอันเนี้ย combo ก็ต้องเปลี่ยนนะต้องเอาให้ได้ร่างโคลนอ่าฉะนั้นเนี่ยทิศทางการปั้นทีมเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยมันต้องใช้เวลานะมันอาจจะหยุดที่ combo ใด combo หนึ่งก็ลองหยิบจับมาใช้ได้นะอ่ะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะเห็นเลยนะครับว่า ทดสอบเดี่ยวๆเนี่ยบางทีก็เห็นอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยความถึกก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่พอเล่นเป็นทีมมีคนช่วยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยประยุกต์ใส่เกียร์ก็ได้นะอ่าเพื่อที่จะใช้งานเฉพาะทางหรือตั้งใจจะให้มันถึกเอาไปป่วนเอาไปช่วยสุดท้ายยังไงก็ได้ครับปรับเกียร์ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับแต่ว่าตัวไมกี้เนี่ยเบื้องต้นที่ดูคือด้วยความที่ว่ามันเป็นน้ำผมก็รู้สึกว่าพอเป็นน้ำเนี่ย Ranger เหมือนมันจะ น้อยตัวนะที่มันจะเก่งมากๆที่มันจะถึกมากๆนะครับถ้าไม่นับพวกอ่าเรมนะตอนนี้มันใส่ค่าแฝงพิเศษนะนั้นโกงมากๆเลยครับแต่อันเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันถึกแหละแต่ว่ามันก็มีถึกแบบมีขีดจำกัดอาจจะต้องพึ่งเกียร์จะต้องอะไรนะครับอาฉะนั้นก็ประยุกต์ใช้แล้วกันนะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือการใช้งานจริงจังก็คือมันค่อนข้างจะข้ามไปแล้วป่วนได้เยอะจริงๆนะครับอ่านะส่วนจะขึ้นเก้าดาวเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะอ่าเพราะว่าแร่ธาตุใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่านะครับหรือว่าจะใช้เป็นอ่าเรื่องสุดท้ายนะครับหรือว่าจะเป็น พี สิบสองเนี่ยผมว่ามันก็เฮ้ยใช้งานได้พอสมควรนะอ่ะซึ่งรีวิวไปแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องสุดท้ายเออใช้งานเป็นไงลองมาดูกันนะอ่ะก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมมองนะครับว่าน่าสนใจในเกมนั่นเองเมื่อกี้พลิกเกมด้วยก็ได้นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะใครใช้แล้วมาบอกกันหน่อยเปิดกาชาเป็นยังไงบ้างอ่ะเพิ่ม rate กู้เทพแล้วอ่ะมาบอกผลงานกันสักนิดนึงนะอ่ะเกมแจกตั๋วกาชามาสองใบนะก็ขอให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการครับอ่ะซึ่งถ้าไม่มี ไอ ดี เล่นอ่ะอยากจะได้ ไอ ดี ไปเล่นเลยนะครับก็แนะนำร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม Ranger ร้านนี้นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์ครับไปหาซื้อเลยครับ ไอ ดี สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยอ่ะเลือกโคโรโบเลือกแสงมืดเลือก combo เลือกเกียร์นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอ่าจำนวน ไอ ดี ที่เหลือของทางร้านอยากได้แบบไหนก็ไปดูครับหรือทักแชทสอบถามทางร้านไปได้เลยครับจะขาย ไอ ดี ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ไอ ดี สวยสะอาดราคาร้อนผูกลายครับจะซื้อจะขาย ไอ ดี เกม Ranger ต้องทาโร่เรนเจอร์อ่าอย่างที่บอกระบบมันอาจจะใช้เวลานะร้านที่ปลอดภัยไว้ใจได้แบบนี้นะก็รีบไปจัดกันได้ครับแปะลิงก์ร้านไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับอยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์ครับฝากกดติดตามด้วยครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ